ตายแล้ว ขนแมวเปื้อนเสื้อเต็มไปหมด จะทำยังไงดี เอาละค่ะ วันนี้จะรีวิวให้ดูนะคะ นี่ดูผลงานของตัวเองสิกิมจิ นี่นะคะ อันนี้ก็คือขนของกิมจินะคะ เปื้อนเสื้อเต็มไปหมดเลยนะคะ ดูซิแทบไม่มีชิ้นดี คราวนี้เราจะมารีวิวนะคะ อันนี้เรียกว่าอะไรคะ
ลูกกลิ้ง
ลูกกลิ้งนะคะ ลูกกลิ้งเก็บขนแมวนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูว่าจะสามารถทำความสะอาดขนแมวได้เป็นอย่างไรบ้างค่ะ เริ่มได้เลยค่ะนี่นะคะ เราก็ใช้ลูกกลิ้งนะคะ ค่อยๆกลิ้งไปตามเสื้อที่มีขนแมวนะคะ ติดอยู่นะคะนี่ค่ะ ลูกกลิ้งนี้เราก็หาซื้อได้ทั่วไปนะคะนี่ค่ะ มาดูว่ามีประสิทธิภาพแค่ไหนนะคะ อันนี้เราทำโดยเรายังไม่ได้ฉีกออกเลยนะคะเนี่ยค่ะ
สะอาดเลย
เสร็จหรือยังคะ เสร็จแล้วนะคะ ดูนะคะ ดูขนที่ติดอยู่ตามลูกกลิ้งนะคะ โอ้โห ดูนะคะ มหาศาลเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดู นี่ค่ะ เห็นไหมนี่ ที่มันปลิวๆอยู่นี่นะคะ คราวนี้เรามาดูที่เสื้อนะคะ เป็นยังไงบ้าง สะอาดเอี่ยมอ่องมากเลยนะคะ ถือว่าลูกกลิ้งนี้ใช้ดีมากเลยนะคะ ใครที่มีขนแมวติดตามเสื้อผ้านะคะ แล้วก็ตามที่นอนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็สามารถที่จะซื้อมาใช้งานได้นะคะเอากิมจิ bye bye ก่อนเร็ว เร็ว เร็วเจ้านาย เจ้านาย bye bye ก่อนนะคะ bye bye เอาละค่ะ ขอบคุณที่มารีวิวให้นะคะ กิมจิ สวัสดีค่ะ